ครับผมสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อดินแม่นิดพาเพลินนะครับ หลังจากเลิกการเลิกงาน นะครับเราจะมาทำเมนูอาหารเย็นกัน เราจะมาทำอะไรครับ ครับผม วัตถุดิบครับขาไก่ครับผม หลังจากที่เดินตลาดย่างตลาดมากครับแต่ไปพ่อขาไก่เพิ่น เนื้อเพิ่นหนังเพิ่น สีสันครับผมสีสันก็เลยว่าเอ๊ะ เอามาเฮ็ดเมนู หยังน้อดี ก็เลยอ่าก็เลยนึกถึงว่าอ่ะลาบ เมนูลาบเราน่าจะโอเคครับเพราะว่าหนังเพิ่นมีเพิ่นมีหนังกับกับเนื้อที่ค่อนข้างจะ เหมาะกับลาบครับผมก็เลยว่ามื้อนี้ว่า ตกลงทำลาบครับลาบไก่เหนียวครับผม แล้วก็ ครับผม เครื่องครับผมเครื่องก็สิประมาณนี้ครับผม เครื่องลาบอากะสูตรพ่อดินนะครับ กับผมมีหยังหลายครับง่ายๆครับสไตล์พ่อดิน อ่ะลงมือลุยกันเลยครับเนาะครับเนาะ ลุยกันเลยครับลุยกันเลยครับผม หั่นไก่ก่อนเลยครับ หั่นไก่เพื่อเขาสิเอาไปต้มก่อนครับต้มให้มันสุกก่อน ขั้นตอนหั่นครับ ครับผมกะสิประมาณนี้ครับ แหลกมาแล้วครับ เนื้อสวยๆครับเนื้อสวยๆ อันนี้จะเอาไว้เป็นต้มเป็นน้ำซุปครับ ครับผม ชิ้นที่สองครับผม เป็นลาบครับ ลุยกันต่อครับลุยกันต่อ ครับผม ต้มน้ำครับต้มน้ำ นะครับใส่เกลือครับผม ใส่ รอให้น้ำเดือดครับรอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่ใส่ไก่ครับผม หลังจาก อ่าเอาต้มน้ำเดือดได้ที่แล้วครับ ผมก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยครับ เลยครับใส่ลงไปเลยครับ เตรียมหั่นหอมกันเลยครับ เตรียมเครื่องกันเลย กับผม หลังจากต้มมา ได้สักระยะหนึ่งแล้วครับ น่าจะสุกแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอา ออกเลยครับเอามาซอยได้ครับซอยหั่นเป็นชิ้นๆตามกันไปเลยครับ ครับปรุงกันเลยครับหลังจากที่ผมหั่นเรียบร้อยครับปรุงกันเลยครับ สูตรง่ายๆสูตรพ่อดิน พาเพื่อนครับกล่องทรายเนี่ยก็ขอโทษขออภัยหลายครับผมมีคนถือให้ครับ เฮ็ดผู้เดียวครับทำผู้เดียวเลยข้าวคั่วใส่ไปหลายครับใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยพริกครับผม ใส่ไปเลยครับยิ่งเผ็ดยิ่งดีครับ ยิ่งเผ็ดยิ่งดี สะระแหน่ครับผมผักหอม ใส่ได้หลายครับ ใส่เยอะๆเลย เนี่ยเดี๋ยวมันเสียบจัดลงไปครับผม ตามด้วยน้ำปลาครับ ตามด้วยปลาร้า ตามด้วยผงแสบครับ ผงชูรสครับ ใส่หลายแสบหลายเพิ่นว่า ผู้เดียวกับประมาณนี้ครับบ่ถนัดครับมือหนึ่งถือกล่อง ขอโทษขออภัยหลายครับผม ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับเรียบร้อยเลยครับเสร็จเรียบร้อย เมนูลาบไก่เหนียวครับผม ผมหลังจากที่ผมชิมมาเมื่อกี้นี่โอเครสชาติ อร่อยครับอร่อย อร่อยมากเลย ครับ สุดท้ายท้ายคลิปฝากช่องพ่อดินแม่นิดพาเพลินด้วยนะครับ สำหรับภารกิจวันนี้เมนูเย็นวันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานครับ สุดท้ายท้ายคลิป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับพอพอกันคลิปหน้าครับผมครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ